อ้อย จิรวดี เผยคลิปคุณยายมารศรีอ้อนขอกอดลูก แต่กอดไม่ได้ ลั่นเกลียดโควิด อ้อย จิรวดี เผยคลิปคุณยายมารศรีวัย 102 ปี อ้อนขอกอดลูก แต่กอดไม่ได้ ลั่นเกลียดโควิด แฟนคลับซึ้งน้ำตาไหลเลย ส่งกำลังใจให้แม่ลูก บีบหัวใจแม่ลูกอยากกอดกัน แต่ทำไม่ได้ นักแสดงรุ่นใหญ่ อ้อย จิรวดี อิสรางกูล ม.อยุธยา เผยคลิปโมเมนต์น่ารักระหว่างแม่กับลูก ที่ทำเอาแฟนคลับน้ำตาไหลเลย หลังคุณยายมารศรี อิสรางกูล ม.อยุธยา วัย 102 ปี อ้อนขอกอด อ้อย จิรวดี ลูกสาว แต่ลูกไม่สามารถเข้าไปกอดได้ เพราะกลัวนำเชื้อโรคไปติดแม่ที่อายุมากแล้ว โดย อ้อย จิรวดี ได้โพสต์คลิปโมเมนต์น่ารักดังกล่าว พร้อมเขียนแคปชั่นด้วยว่ามีแม่ให้กอด แต่กอดไม่ได้ เพราะโควิด ฉันเกลียดโควิด ซึ่งในคลิปเป็นโมเมนต์ที่ อ้อย จิรวดี กลับมาจากทำงานข้างนอก แล้วเข้าไปหาคุณยายมารศรีในห้องนอน พร้อมกับอธิบายเหตุผลว่าทำไมถึงเข้าไปโผกอดแม่ไม่ได้ อยากกอดแม่เหมือนกัน ไม่ต้องลูกนะแม่ กอดแม่แค่ตรงนี้นะ กอดเท้า เขาไม่ให้เข้ามาหาแม่ เดี๋ยวจะเอาโรคมาติดแม่ แต่ลูกแอบเข้ามาหาแม่ กอดที่เท้าแค่นี้ก็พอ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้แม่แข็งแรงนะคะ ให้มีอายุมั่นขวัญยืน บ้าน คุณยายมารศรีพอเห็นหน้าลูกก็จะลุกโผกอดลูกด้วยความคิดถึง แต่อ้อย จิรวดี ได้ห้ามไว้ หนูอยากกอดแม่ แต่ว่าหนูไปทำงานมา เข้าใจไหมคะ โอเคนะคะ ไม่เป็นไรนะ กอดแค่นี้ก็พอ ต้องแข็งแรงนะคะ ไปแล้ว ไปซื้อของเข้าบ้าน ก่อนนะ เดี๋ยวมา ซื้อผลไม้มาฝากแต่คุณยายมารศรียังคงอ้อนขอกอดลูกเช่นเดิม กอด อยากกอดลูก คนเป็นลูกก็ใจอ่อน ยอมให้แม่กอดนิดหน่อย กอดนิดเดียวนะ หนูก็อยากกอดแม่ แต่หนูไปข้างนอกมา อยากกอดแม่เหมือนกัน แต่แม่ต้องเข้าใจว่าหนูไปทำงานมา ก่อนจะบอกให้คนดูแลฉีดแอลกอฮอล์ให้แม่หลังจากตนออกจากห้องไปแล้ว ซึ่งก็มีแฟนคลับเข้ามากดไลค์ให้กำลังใจ ทั้งคุณยายมารศรีและอ้อย จิรวดี ต่างบอกอบอุ่นหัวใจที่สุด น้ำตาไหลเลย คิดถึงคุณแม่เลยค่ะ ขอให้คุณยายแข็งแรงนะคะ และขอให้พี่อ้อยปลอดภัยจากโควิดด้วยนะคะ ใจเย็นๆทุกคนก็เกลียดโควิด ยายน่ารักจังค่ะ น้ำตาไหลเลยกอดแค่เท้าก็ยังดีค่ะ ขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงนะคะ คุณอ้อยดูแลคุณแม่ได้ดีเยี่ยมค่ะ ขอให้มีแต่ความเจริญค่ะ เป็นต้น